กลับที่แอนฟิล ประตูมเรียกนะลูก เรียกน้องกลับมา เรียกน้องกลับมา
ถ่ายไปฟ้องพ่อเขาแล้วบอย
เรียก น้องไปคุย
ถ่ายไปฟ้องพ่อเขาแล้ว
เอาล่ะ
ต้องไปขอแล้ว
แอนฟิล come on แอนฟิล
ฟิลกลับกลับมา
เข้าที่ครับสุดหล่อคนเก่ง
มากลับที่เดิม
อีกรอบหนึ่งลูก
ยืนยืน
สาว
กับสาวๆอยู่เออคุยกับสาวๆอยู่ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ลูก ตั้งใจเต้น เดี๋ยวค่อยคุยกับสาวให้จบก่อน
เดี๋ยวขออีกครั้งนะคะเดี๋ยวขออีกครั้งนะ
แอนฟิลเมื่อกี้เต้น ไม่คุยกับสาวแล้วพอ
ใครมีป้ายไปช่วยตบมือนะคะตามจังหวะนะคะ
แอนฟิล ยิ้มไว้
ขอแบบสนุกสนุกนะคะ
ยิ้มลูกต้องยิ้มต้องยิ้ม ฟิลได้ยินเปล่ายิ้ม ฟิลยิ้มครับยิ้มครับ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ มองกล้องไว้
โอเคพร้อมค่ะอีกครั้งค่ะ
ตอน
ยิ้มไว้
มากันปุ๊บหนูไป
แอนฟิลหันหน้ามาทางนี้ อ้าวแอนฟิลหันหน้ามาทางนี้หยุดพูด ยิ้มยิ้ม
อีกหนึ่งรอบครับ
เขาเบาไม่ได้มันเป็นรายการ ยิ้ม
ครับ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
แล้วแต่
อย่าไปดึงกางเกงลูก
อุ้ย
อ้าวเตรียม อ้าวเรียบร้อยแล้วนิ่งนิ่ง ฟิว
โอเคพร้อมค่ะอีกครั้งค่ะ ห้า สี่
เอาเลย ยิ้มไว้ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไว้ยิ้ม เต้น ยิ้ม ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้อมนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราชื่นชมในฤทัยไม่จาง แม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยวรักเธอคนเดียวรื่นรมกลมเกลียวทุกทางแสงเงินไม่สาดส่องแสงทองไม่สุขสว่างรักเรามีทางสดชื่นไม่จางไม่ร้างห่างกัน ไม่ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่หักแล้วในอารมณ์รักเธอคนเดียวกับน้องชื่นชมกลมเสียงเกลียวกลมพิรมฤทัยชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้องนำกันไป เธอมีฉันมั่นใจเราชื่นชมในฤทัยไม่จางแม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยวรักเธอคนเดียวชื่นรมกลมเกลียวทุกทางแสงเงินไม่สาดส่องแสงทองไม่สุขสว่างรักเรามีทางสดชื่นไม่จางไม่ร้างห่างกันชื่นชีวิตจิตใจรักคู่หักแล้วในอารมณ์พี่กับน้องชื่นชมทุกสิ่งเกลียวกลมพิรมฤทัยชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้องนำกันไปเธอมีฉันมั่นใจเราชื่นชมในฤทัยไม่จาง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 รักกันนิรันดรไป
อันฟิว
โอเคค่ะ
กลับ
ต่อไปโชว์เธอเท่านั้น
ไปคุยกับสาวเออไปคุยกับสาว
เออเอามามากลับมากลับมาที่กลับมาที่กลับมาที่
เจ้าชู้ตั้งแต่เด็ก
เอาเพลงแรกนะคะ เธอเท่านั้นนะ
อ่ะเธอเท่านั้นฟิวออกมา
อ่าออกมาก่อนเธอเท่านั้น